สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องมากินข้าวไปเก็บผักเก็บหญ้ามานี่ค่ะเก็บผักเก็บหญ้าอีกแล้วลงเก็บผักบุ้งมาสาวเฉิ่มคิดอยากผักบุ้งไฟแดงเนาะค่ะแล้วกะตัวนี้ผัดเผ็ดปลาดุกพี่น้องนายหูดำผัดหัวตะเลียวค่ะเบิ้งผัดเทื่อนึงกับสวดพระถาดปุ่นนะค่ะ แล้วก็ได้เนื้อสดนี่แหละพี่น้อง ต้มยำไก่เนาะเธอเนาะต้มยำไก่เฮาสดสมๆสีแซ่บๆแล้วก็อุ่นแกงหน่อไม้นะคะแกงหน่อไรเฮานี่ถ้วยหนึงมาบัดนี้ค่ะมากินข้าวนำกันพี่น้อง มาค่ะบัดนี้พี่น้องมากินข้าวนำกัน กินข้าวเจ้าเด้อมื้อนี้เด้อข้าวสวยค่ะ แซ่บๆมีตัวเนี้ยแซ่บๆ ผักบุ้งนะกับ พากันไปเก็บ พาหลานไปเล่นน้ำ มาค่ะ อร่อยไปด้วยกัน
น้ำ นี่ครับ
ปลาดุกมันก็เลี้ยงง่ายอยู่นี่แหละเธอบอกมาทอมาเลี้ยงไว้ล่ะ ซื้อพันธุ์มาเลี้ยงเพราะได้กินนะ พอแล้วไหนเลี้ยงอันบ่อละ6ตัวพอละ
ไปยัง ดูไง
ปลาดุกแต่เขามากอยู่
เยี่ยม
มา ไม่ใส่หรอก กินกันสองคนนึงพี่น้อง ให้อุ่นยังแซ่บ กินแต่ละมื้อพี่น้อง
จัดเลยเบิด
บ้านสาวเสริมเหมือนคนที่ว่า ถ้าบ่ได้เติบผมก็ได้ซื้อแนวอยู่แนวกินค่ะ ส่วนหลายก็มีแต่เฮ็ดกินเอง กินแหน่เด้อผัดเผ็ดนะ
เนาะ
ซื้อปลาดุกมาผัดเผ็ดยังดีกินครับ ขั่วไข่คือเก่า
มาตอนมันใหญ่เนาะ แหนครับ
เอาแต่ลืมถามเขาจ่ายเงินไปแล้วไป
ไม่บอกนะ
เอา มันไปซื้อปลาดุกนำอ้ายเพิ่น เดี๋ยวกินแต่ละมื้อ คิดจักจะกินหยังพี่น้อง ส่วนบ้านสาวเสริมคิดออกเพิ่นนอนอ่ะ แห้งอัน บ้านสาวหมวยนี่แห้งเนี่ยค่ะ พักกันนอนตั้ง 6 โมง 3 ทุ่มกว่านี่เพิ่นได้หลายอันนั้นละ
เพิ่นตื่นไปเก็บเห็ดแล้วนี่ เพิ่นหาไปห้องไปเก็บเห็ดแล้วนี่
นอนก็เว้น ตอนตะกี้เขาคบกันแม่เขานอนประมาณอะไรนอนเว้นสุด4 ทุ่มปะ
เขา เลิกงาน
บ่ตะกี้นะเขาเลิกงานบ่แม่นหรอกเขาเลิกงานกับ3 ทุ่มละ
เขามากับ3 ทุ่มครึ่งเลยได้กิน4 ทุ่ม
แต่ว่าบ่เกิน6 ทุ่มเนาะ
อืม เขาจะมาขวบก็ตลอดน่ะ
มันเป็นเปิงมันเป็นการดำเนินชีวิตนี่แหละพี่น้อง การดำเนินชีวิต ของแต่ละคน ก็คือกัน แต่ว่าเอาจริงๆนะ อยากนอนหลายได้พี่น้องอยากพักผ่อนเพียงพอ ก็เป็นโรคเครียด หมอบอกว่า แล้วเสริมเดินคันได้ไปหาหมอปะเนี่ย เครียดสะสมเขาไม่รู้ตัวว่าเขาเครียดหรอก ภาวะเครียดสะสมเป็นวัน แต่ว่าบ่รู้ตัวว่าเจ้าของเครียด
อืม
เอาบุ้งนะให้เงี้ยปุดๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่นแท้ใบหลายๆแห้ง คักรู้สึก หลังบ้านเขากำลังบอกพ่ออีกอยู่ค่ะ แล้วตัดออกอีกแต่มันยาวอีกละ มันปรุงไม่ค่อยแซ่บ
จับ
เป็นพวกเนื้อไก่เนื้อหมูจั่งซี้สาวเฉิ่มก็กินได้มากอยู่แต่ว่าสาวเฉิ่มจะบ่ค่อยกินอะนะ เวลาจั่งซี้บังคับเจ้าของกินแหน่ ย้านแบบว่าบางทีเนี่ยอยู่ในท้องในไส้ก็มีแต่แป้งกับผัก กินแต่หมี่กินแต่ข้าวปุ้น
แซ่บบ่
อืม ผัดบุ้ง เก็บมาเกิดกับตาหนึ่งว่ามันผัดเกิดเหมือนเป็นหมูน่ะ
อืมพักครึ่งเดียว
คือว่ามันบ่หลงวันเนาะ เออ
อืม
ถ้ามันเขาไปงาน บ่าย 3เนี่ยว่ามันสิกินดีว่าหมอเขาสิเนาะ
กิน พ่นแดดมันนี่ ป่ามันเขาห่มแล้วป่ามันมาหากินเนี่ย
มันต้องเป็นโฮมได้อยู่หั่นน่ะ
เพราะมันยืนเหลือบหินใช่ปะ
อืม
เหลือบสะพาน นั่นแหละ
น้ำมันก็บ่ไหลแห้งเนาะ
แล้วก็ป่าน้ำวนอีกมันเนี่ย เห็นบ่มีหมองซิดยาวไปเบิดเลยนะ
แต่ว่ามันก็บ่ได้อันหยังก็ มันก็บ่ได้คือเก่าทุกมื้อเด้พี่น้อง เคยซีดหม่องนี้หมานแล้วไปซีดมือต่อมาหม่องนี้ มันก็บ่หมานก็มีเนาะปลาพวกนี้
บ่โอกาสมันสิได้ยาวไปเลย เห็นบ่น้ำปลาบัวน้ำหยัง
อืม อืม
ชิมมันนี่เหรอเอาปะ บ่มากว่ะ
มา กินเลย น้ำมันปลาไปปลาดุก แล้วเสริมก็ได้บอกแล้วว่า มันก็เสริมครับเนี่ยก็ ผักบุ้งไฟแดง ครับ
อยากครับ
อันนี้ขนาดเขาเก็บได้อ่อนๆ อวบๆมาผัดมันก็จะเป็นแบบนึบๆกรอบๆนะคะ ถ้าเก็บได้แบบนี้ก็จะอีกรสชาตินึงก็แบบ เหนียวเนาะเหนียวแต่ว่ามันก็กรุบ
เหนียว เหนียวกรอบดีครับ
แกงน้ำมันเขาขายดีนะมึงนะมันเหมาะแล้ว
วันนี้แม่ให้กินอะไร
ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยเลยไปขายของค่ะ
ใช่ปะ
ครับ
กินเพิ่มมันฝนมัน
กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มแล้วค่ะฝนสิมากับว่าเป็นหยังค่ะ ความสุขแต่ละมื้อก็คือการได้ออกไป อยู่ว่าเป็นไหนว่าดำว่าเธอก็พักผ่อนแน่ ว่าไม่ว่าสันคานหรือหยังดิเฮาก็ชวนกันนะพักผ่อนแน่เราสิเว้าตลอดเนาะแบบว่าเฮาก็เฮ็ดเวียกนี่ล่ะหมายถึงว่าเฮ็ดเวียกอยู่บ้านบ่ต้องไปหน้างานหลายสมบ่มีความสุขค่ะสม ไปอะไรก็ช่างเนาะค่ะไปป่าไปดงไปนั่นไปนี่สมบ่ได้ไปหาเพื่อว่าต้องการยอดวิวเด้พี่น้อง มันเหมือนออกงานมาแล้วมาเฮ็ดงานตรงนี้ เหมือนออกไปนะออกไปเฮ็ดงานทุกมื้อทุกมื้อ ขาดงานไม่ได้ หงุดหงิด จะเป็นนั่นจะเป็นนี่ แต่ว่าคันได้เข้าป่าน่ะมันมีความสุข มีความสุข ไอ้พี่น้องสิเบิ่ง พี่น้องสิให้กำลังใจน่ะก็อีกเรื่องหนึ่งก่อนเนาะค่ะ อันนั้นท่านใดที่ว่ามาเข้ากำลังใจ เฮาก็ได้กำลังใจจากตรงนั้นล่ะค่ะ ก็หลายเติบ แต่ว่าความสุขของสาวเฉิ่มน่ะ มันได้เป็นโรคติด
ได้ออกไปเนี่ย
ติดแล้วพี่น้อง ติด เสพติดแบบนั้น เสพติดแบบว่าต้องออกป่า อยู่บ้านล้าๆ บ่ได้ ต้องหาแนวไป มื้อนี้ก็บ่แม่นบ่ไปเด้อค่ะ ไปน่ะ ไปเลาะสองสามโคกเนาะ
บ่ได้
พ้อเอฟซี พ้อหยังกะ เพิ่นก็ขอถ่ายรูปข้างทางอยู่มื้อนี้ แล้วเฉิ่มไปหาเลาะ หาเก็บเบิ่งเห็ดปวก ว่าเพิ่นได้เห็ดปวกก็เลยไปค่ะ มันบ่ออกเนาะค่ะ สิแม่นเห็ดปวกหลงขึ้นมาซื่อๆ เอาละเด้อค่ะ กินข้าวน้ำซ้ำปลา พักผ่อนหย่อนใจเรียบร้อยค่ะ มื้ออื่นสู้งานกันใหม่ค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
เฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ